สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นองค์ประธานในการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ 5 ประจำปี 2564 โดยมีกรรมการมหาเถรสมาคม พร้อมด้วยนายณรงค์ทรงอารมณ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ตลอดจนผู้บริหารสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมประชุม ณ ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ภายหลังการประชุมมหาเถรสมาคม นายวีระจำลองโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติคนที่ 2 ได้แถลงผลการประชุมในประเด็นที่น่าสนใจ ประกอบด้วยมหาเถรสมาคมเห็นชอบการเสนอแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดระฆังโฆสิตารามพระรามหลวงกรุงเทพมหานคร
แต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามพระอารามหลวง
พร้อมเห็นชอบ พระสังฆาธิการขอลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดระฆังโฆสิตารามพระอารามหลวงผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพิชยญาติการามพระอารามหลวงกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพมหานคร สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางได้มีลิขิตเสนอแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามพระอารามหลวง
เห็นชอบขอเสนอแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร
ตามที่
ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี
เจ้าอาวาส
และที่ประชุมได้เห็นชอบการขอยกวัดร้างขึ้นเป็นวัดที่มีพระภิกษุอยู่จำพรรษาจำนวน4วัด
การประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ 5/2564 วันพฤหัสที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 ณ ตำหนักเพชร วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ซึ่งวันนี้สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จเป็นองค์ประธานการประชุมมหาเถรสมาคมในวันนี้ จะขอนำ ชี้แจงแถลงข่าวประเด็นสำคัญนะครับในการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ 5/2564 ให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบนะครับ เรื่องการปกครองคณะสงฆ์ เรื่องเสนอแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง ได้มีลิขิตเสนอแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม พระอารามหลวง ตามที่เจ้าอาวาสพิจารณาคัดเลือกเสนอจำนวน2รูป ประกอบไปด้วย 1. พระครูสังฆลักษณ์อัมพลจัตตมโล อายุ 67 พรรษา 47 วัดระฆังโฆสิตาราม เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสในหน้าที่ฝ่ายสาธารณูปการ รูปที่2คือพระครูวินัยทรสมชาย ปุพพโก อายุ 62 พรรษา 38 วัดระฆังโฆสิตาราม เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสในหน้าที่ฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ ซึ่งที่ประชุมเห็นชอบนะครับ เรื่องที่2เรื่องพระสังฆาธิการ ขอลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามพระอารามหลวงกรุงเทพมหานคร ด้วยสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลาง ได้มีลิขิตแจ้งว่าพระมหาสุริยา อภิวัฒโนอายุ 48 พรรษา 27 วัดระฆังโฆสิตารามเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม ขอลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสเพื่อไปปฏิบัติศาสนกิจในอารามอื่น เรื่องที่ 3 พระสังฆาธิการขอลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพิชยยาติการามพระอารามหลวงกรุงเทพมหานคร สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางได้มีลิขิตแจ้งว่า พระครูวสินปริยัติยากรอายุ 51 พรรษา 31 วัดพิชยยาติการามเขตคลองสานกรุงเทพมหานครผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพิชยยาติการาม ขอลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาส เพื่อไปปฏิบัติศาสนกิจ สังกัดวัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร 1.4 เรื่อง เสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะเขตบางพลัดสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลาง ได้มีลิขิตเสนอแต่งตั้งพระครูอาทรบุญยกิจ อายุ 80 พรรษา 59 เจ้าอาวาสวัดน้อยนางหงส์เขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร และเจ้าคณะแขวงบางบำรุ เห็นสมควรให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร เรื่องที่ 1.5 นะครับเรื่องแต่งตั้งพระสังฆาธิการให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางได้มีลิขิต เสนอแต่งตั้งพระมงคลกิติวิบูลย์ อายุ 80 พรรษา 60 เจ้าอาวาสวัดวิมล โภคารามอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี และเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือ ที่ประชุมมีมติเห็นชอบแต่งตั้งนะครับ ต่อไปเรื่องสาธารณูปการนะครับ เรื่องการยกวัดร้าง การยกวัดร้างขึ้นเป็นวัดที่มีพระภิกษุอยู่จำพรรษา ประกอบด้วย 1. วัดหนองเจ้าปลาน้อยล้าง จังหวัดอุดรธานี 2. วัดหนองม่วงล้าง จังหวัดมหาสารคาม 3. วัดโนนสมบูรณ์ร้าง จังหวัดอุบลราชธานี และ 4. วัด สิมะเก่า หนองช้างใต้ร้าง จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งทั้ง 4 วาระนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมือง และเจ้าคณะพระสังฆาธิการเจ้าสังกัดระดับจังหวัด จนถึงเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก และสมเด็จพระพุทธาจารย์ผู้พิจารณากลั่นกรองการขอยกวัดร้างได้ให้ความเห็นชอบแล้วที่ประชุมจึงมีมติเห็นชอบนะครับ